สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็มาพบกันในส่วนของ EP ที่ 8 สำหรับผลงานแนวทางเลขเด็ดสำนักดัง แล้วก็ข้อมูลชุดเลขดับนะคะสำหรับงวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2568 ค่ะ ข้อมูลในคลิปนี้แอดก็รวบรวมแนวทางนะคะมาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวไปรับชมกันเนาะว่าในคลิปนี้มีข้อมูลของอาจารย์ท่านใดมาแบ่งปันกันให้บ้างเนาะส่วนข้อมูลนะคะที่แอดลงไปบางข้อมูล ถ้ามีข้อมูลไหนที่ผิดพลาดนะคะ หรือแอดใส่ข้อมูลผิดก็ขอประทานโทษด้วยนะคะ บางครั้งแอดเลิกงานมาเย็นก็มาทำคลิปให้อาจจะมองพลาดไปหลุดไปนะคะ ยังไงก็ขอประทานโทษไว้ณที่นี้ด้วยสามารถเมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวแอดหามาซ่อมมาแก้ให้นะคะ ก็แอดจะพยายามปรับปรุงให้ดีที่สุดเนาะ ก็เดี๋ยวไปรับชมกันเนาะ ก่อนอื่นค่ะทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ ข้อมูลชุดแรกจะเป็นชุด 10 หน่วยบนของอาจารย์ A-Thad ค่ะ ผลงานแนวทางงวดที่แล้วข้อมูลชุดนี้ให้มา 4 ตัวนะคะ เลข 9 ก็เข้าไปหลัก 10 เนาะ 10 หน่วยบนสลากออกเป็นเลข 94 ส่วนแนวทางงวดนี้ 10 หน่วยบนของ A-Thad ให้เลข 0 เลข 3 เลข 5 แล้วก็เลข 9ส่วนชุดต่อมาจะเป็นข้อมูลหน่วยล่างของเขา อันนี้จะเป็นผลงานแนวทางงวดนี้นะคะ งวดที่แล้วแอดไม่เจอเลยไม่ได้ลงเปรียบเทียบให้ก็ขอประทานโทษด้วยเนาะ ข้อมูลในคลิปนี้ 10 หน่วยล่างของ A-Thad ให้เลข 2 เลข 7 เลข 8 แล้วก็เลข 9 ส่วนเลขดับของเขาอยู่ช่วงท้ายคลิปนะคะ แอดจะแยกไว้ให้เนาะ เผื่อ FC ท่านใดไม่ชอบเลขดับค่ะ แอดก็ขอบคุณของ A-Thad ด้วยนะคะ ชุดต่อมาจะเป็นของแอดประชา แนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้เลข 5 ส่วนตัวเจาะค่ะ อันนี้ให้มาชุดเดียวเลยก็คือ 5335 แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นเลขตารางนะคะ เด่นบน 110 หน่วยบนค่ะของขุนพี่พรชุดตารางค่ะ ขอประทานโทษ ให้มา 3 ตัวจะมีเลข 0 เลข 7 แล้วก็เลข 8 ของขุนพี่พร ถ้าเดี๋ยวมีข้อมูลชุดอื่นเพิ่มเติมนะคะ แอดจะนำมาแบ่งปันให้เพิ่มเติมทีหลัง ขอบคุณของขุนพี่พรด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่ของอาจารย์เต๋ากันเลยนะคะ ผลงานแนวทางงวดที่แล้วข้อมูลชุดบนอันนี้ให้มาก็พลาดไปหลุดไปค่ะ สลากออก 894 ส่วนแนวทางงวดนี้เลขเด่นบนของเขาให้เลข 0 จากข้อมูลชุด 3 ตัวจะให้ 630 530 580 แล้วก็ 650 นะคะ จากข้อมูลชุด 2 ตัวจะมี 30 50 แล้วก็ 80 ค่ะ ข้อมูลชุดล่างก็ยังไม่มาเนาะ แอดก็ขอบคุณของอาจารย์เต๋าด้วยนะคะ ชุดต่อมาจะเป็นของ @ไต้ฟ้าค่ะ ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาที่ให้มาวันที่ 1 มีนาคม ข้อมูลชุดนี้ก็พลาดไปหลุดไปนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้เลข 3 เจาะข้อมูลชุด 2 ตัวจะมี 31 34 35 36 แล้วก็ 38 ค่ะ เห็น FC ถามหามาอยู่นะคะสำหรับข้อมูลชุดนี้แอดเจอแล้วก็เลยนำมาแบ่งปันให้ ขอบคุณของ @ไต้ฟ้าด้วยนะคะ ต่อมาผลงานต่อมาค่ะจะเป็นของ @ยืน ข้อมูลชุดนี้ค่ะก็จะเป็นเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนนะคะ หลักร้อยบนค่ะแนวทางงวดนี้ให้เลข 1 เลข 2 เลข 3 แล้วก็เลข 7 ส่วน 10 บนให้เลข 7 เลข 9 เลข 1 เลข 8 แล้วก็เลข 0 หน่วยบนค่ะให้เลข 3 เลข 6 เลข 9 เลข 5 แล้วก็เลข 7งวดที่แล้วแอดไม่เจอข้อมูลชุดนี้นะคะ เจอเป็นแต่ 10 ล่างกับหน่วยล่างเนาะ ใครชื่นชอบของ @ยืนอยู่ก็มาแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดต่อมาจะเป็นของ @นู๋น้ำค่ะ สูตรใหม่นะคะ เด่น 10 ล่างของเขาแนวทางงวดนี้นะคะ ให้เลข 8 เลข 1 แล้วก็เลข 4ใครชื่นชอบก็แคปเก็บไว้ได้เลย แอดก็ขอบคุณของ @นู๋น้ำด้วยนะคะ ผลงานต่อมาค่ะจะเป็นของผังเลขเด็ดนะคะ แนวทางงวดที่แล้วข้อมูลชุดนี้ให้มา ตัวเจาะก็พลาดไปหลุดไปนะคะ เข้าไปแต่ตัวเด่นของเขาเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ เลขเด่นของเขาจะให้เลข 3 เลข 2 เลข 7 แล้วก็เลข 0 เรามาดูตัวเจาะเลข 2 กันก่อนนะคะ จะมี 21 24 25 26 28 29 ตัวเจาะเลข 0 นะคะ จะมี 01 04 05 06 08 09 ตัวเจาะเลข 3 ค่ะ จะมี 31 34 35 36 38 39 ตัวเจาะเลข 7 นะคะ จะมี 71 74 75 76 78 แล้วก็ 79 ค่ะ ตัวเลขให้มาก็ค่อนข้างเยอะนะคะ ของเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นชุดเด่นบนของอาจารย์อินทร์ข้อมูลชุดนี้ค่ะแนวทางงวดนี้ให้มา3ตัวจะมีเลข8เลข9แล้วก็เลข0ส่วนอีกหนึ่งข้อมูลค่ะชุดนี้จะเป็นข้อมูลที่คุ้นเคยนะคะ เด่นบนของเขาแนวทางงวดที่แล้วอันนี้ให้มา4ตัวค่ะเลข4ก็เข้าไปหลักหน่วยนะคะสลากออก894ส่วนแนวทางงวดนี้เด่นบนข้อมูลชุดนี้ค่ะให้เลข4เลข5เลข7แล้วก็เลข9ใครชื่นชอบก็แคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้เลยแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่แนวทางเลขดับกันบ้างค่ะถ้า FC ท่านใดไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยข้อมูลที่เหลือจะเป็นแนวทางเลขดับเนาะชุดนี้ก็จะเป็นเลขไม่น่ามาล่างของแอดชนะพลค่ะแนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลข2มานะคะสลากออก54ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้เลขไม่น่ามาล่างของแอดชนะพลให้เลข3แอดก็ขอบคุณของแอดชนะพลด้วยค่ะ ชุดต่อมาจะเป็นดับ10หน่วยบนของไผ่สีทองแนวทางงวดนี้ให้เลข5ต่อมาจะเป็นดับล่างทุกหลักของไผ่สีทองแนวทางงวดนี้ให้เลข6งวดที่แล้วแอดไม่เจอข้อมูลเลยไม่ได้ลงเปรียบเทียบให้ก็ขอประทานโทษด้วยแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นดับแต้มรวมนะคะอันนี้รวม3ตัวบนค่ะของอาจารย์ A-Thad แนวทางงวดนี้ค่ะดับแต้มให้แต้ม6ส่วนแต้มรวมเด่นนะคะก็ให้แต้ม1แต้ม2แต้ม3แล้วก็แต้ม5ส่วนต่อมาจะเป็นดับแต้ม10หน่วยบนแนวทางงวดนี้ให้ดับแต้มมาคือเลข1กับเลข3ค่ะส่วนแต้มเด่นนะคะเด่น10หน่วยบนก็จะให้แต้ม0แต้ม4แต้ม5แต้ม7แล้วก็แต้ม9แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นดับหลัก10ของแอดจิรนันท์แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลข4มาสลากออก894หลัก10ออกเป็นเลข9ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับหลัก10ของแอดจิรนันท์ให้เลข1ต่อมาจะเป็นดับหลัก10ของแอดจิรนันท์เหมือนกันค่ะเป็นรูปดอกไม้เป็นภาพพื้นหลังเนาะดอกไม้สีชมพูแนวทางงวดที่แล้วให้เลข0มาสลากออก894นะคะหลัก10ออกเป็นเลข9ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้นะคะดับหลัก10ค่ะของแอดจิรนันท์ให้เลข2 ส่วนต่อมาค่ะข้อมูลชุดนี้จะเป็นดับหลักร้อยกับดับหลักสิบของแอดจิรนันท์เรามาดูในส่วนของดับหลักร้อยกันก่อน แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลข2มาสลากออก894นะคะหลักร้อยออกเป็นเลข8ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะดับหลักร้อยของแอดจิรนันท์ให้เลข9ส่วนข้อมูลดับหลัก10ข้อมูลชุดนี้นะคะแนวทางงวดที่แล้วให้เลข5มาสลากออก894ค่ะหลัก10ออกเป็นเลข9ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับหลัก10ของแอดจิรนันท์ให้เลข6แอดก็ขอบคุณของแอดจิรนันท์ด้วยนะคะ ชุดต่อมาจะเป็นรับกิน10หน่วยบนของแอดโซยุแนวทางงวดนี้จะให้80 81 82 83 84 85 86 87 88แล้วก็89ของแอดโซยุค่ะข้อมูลชุดที่เหลือแอดก็ยังไม่เจอเนาะเดี๋ยวถ้าเจอจะนำมาแบ่งปันให้เพิ่มเติมทีหลังขอบคุณของแอดโซยุด้วยนะคะ ชุดต่อมาจะเป็นดับของอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่ค่ะแนวทางงวดที่แล้วข้อมูลชุดดับบนให้มาก็ถือว่าผ่านเนาะสลากออก94ส่วนดับล่างให้มาก็ถือว่าผ่านเช่นเดียวกันสลากออก54แนวทางงวดนี้ค่ะข้อมูลชุดดับบนนะคะตัวเจาะจะให้80 81 82 83 84 85 86 87 88แล้วก็89ส่วนข้อมูลชุดดับล่างค่ะก็ให้มาเหมือนข้อมูลข้างบนเลยก็จะมี80 81 82 83 84 85 86 87 88แล้วก็89นะคะ FC ท่านใดติดตามเนาะอันนี้แอดนำมาแบ่งปันให้แล้วมาแคปเก็บเป็นแนวทางลดต้นทุนค่ะขอบคุณของอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่ด้วยนะคะ ชุดต่อมาค่ะจะเป็นดับล่างของเทพบรรลือสูตรขั้นเทพแนวทางงวดนี้จะให้เลข1กับเลข4นะคะอันนี้ของเขาเป็นดับล่างทุกหลักเลยเนาะแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ ชุดต่อมาค่ะจะเป็นดับ2ตัวล่างของกบเคโรอันนี้แอดซ่อมให้จากคลิปที่แล้วนะคะก็ขอประทานโทษด้วยเนาะแนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลข6มาสลากออก54ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะดับล่างทุกหลักของกบเคโรให้เลข9แอดก็ขอบคุณของกบเคโรด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ต้องการข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติมค่ะสามารถเป็นพูดคุยกันไว้ใต้คลิปได้เลยเดี๋ยวถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้เนาะส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับขอบพระคุณค่ะ